พระพิฆเนศตามวันเกิด คนเกิดวันเสาร์จากกรรมหนักสู่ใจที่มั่นคง ถ้าคุณเกิดวันเสาร์ คุณอาจเป็นคนที่ชีวิตไม่ได้เริ่มง่าย เหมือนต้องแบกอะไรบางอย่างมาตั้งแต่ยังไม่รู้ความ เหนื่อยก่อนคนอื่น อดทนมากกว่าคนอื่น และถูกทดสอบซ้ำๆ โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร วันนี้เราจะพูดถึงพระพิฆเนศปางที่เหมาะกับคนเกิดวันเสาร์ที่สุด พระพิฆเนศปางผู้ขจัดกรรมหนัก ปางที่ไม่ได้ลบกรรมให้หายทันที แต่สอนให้ใจแข็งแรงพอจะเดินผ่านกรรมอย่างมีสติ วันเสาร์ในเชิงธรรมะ คือพลังของกรรมเก่า บททดสอบ ความอดทน และการเรียนรู้ผ่านความยาก คนเกิดวันนี้มักไม่ได้สิ่งใดมาง่าย ต้องแลก ต้องรอ และต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่น เชิงธรรมะแล้วนี่ไม่ใช่โทษ แต่คือสนามฝึกใจ คนวันเสาร์ถูกฝึกให้เห็นความจริงของชีวิตเร็วกว่าใคร พระพิฆเนศปางผู้ขจัดกรรมหนัก จึงไม่ใช่ปางแห่งความหวือหวา แต่เป็นปางแห่งความมั่นคง ปางนี้ช่วยคลี่คลายอุปสรรคที่ยืดเยื้อมานาน ไม่ใช่ด้วยปาฏิหาริย์ฉับไว แต่ด้วยการค่อยๆเปิดทางให้ใจเราแข็งแรงขึ้น เข้าใจเหตุและผลมากขึ้น พลังที่ได้รับคือความอดทน ความหนักแน่น และความมั่นคงภายใน เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ชีวิตเริ่มจากศูนย์ คนที่ล้มแล้วลุกหลายครั้ง คนที่ไม่ได้มีต้นทุน แต่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ อย่างไรก็ตาม จุดที่คนวันเสาร์ต้องระวังคือ ใจที่หนักเกินไป เมื่อผ่านความยากมามาก ใจจะเคร่ง เครียดและไม่ยอมวาง เชิงธรรมะแล้ว ใจที่แบกกรรมโดยไม่วาง จะกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ พระพิฆเนศปางนี้จึงไม่ได้สอนให้ขอพ้นทุกอย่างทันที แต่สอนให้ขอให้ใจเบา ขอให้รู้จักยอมรับสิ่งที่แก้ไม่ได้ และค่อยๆเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนได้ เมื่อใจเบาลง กรรมจะคลายเองโดยไม่ต้องฝืน การบูชาที่ถูกต้องคือ การขอพลังใจ ไม่ใช่ขอทางลัด เพราะกรรมหนักไม่คลายด้วยการหนี แต่คลายด้วยการเข้าใจและอดทนอย่างมีสติ ตัวอย่างประกอบเชิงเล่าเรื่อง มีชายคนหนึ่งเกิดวันเสาร์ ชีวิตลำบากตั้งแต่วัยเด็ก ทำงานหนักแต่ไม่ค่อยก้าวหน้า เขาเคยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจเร่งร้อน ขอให้พ้นปัญหาเร็วๆ แต่ยิ่งขอใจก็ยิ่งทุกข์ วันหนึ่งเขาเปลี่ยนวิธีบูชา หันมาบูชาพระพิฆเนศปางผู้ขจัดกรรมหนัก และเปลี่ยนคำอธิษฐานเป็น ขอให้ใจผมไม่ท้อ ขอให้ผมเดินต่อได้อย่างมั่นคง หลังจากนั้นชีวิตไม่ได้ดีขึ้นทันที แต่ใจเขาเบาขึ้น เขาไม่โทษตัวเอง ไม่โทษโลก และไม่หนีปัญหา ไม่นานอุปสรรคที่เคยติดค้างก็เริ่มคลายทีละเรื่อง นี่คือบทเรียนของปางนี้ กรรมหนักไม่ได้คลายเพราะโชค แต่คลายเพราะใจที่ไม่แตกสลาย ถ้าคุณเกิดวันเสาร์ พระพิฆเนศปางผู้ขจัดกรรมหนัก คือครูที่สอนให้คุณรู้ว่า ความอดทนไม่ใช่การฝืน แต่คือการอยู่กับความจริงอย่างไม่หนี เมื่อคุณขอให้ใจเบา กรรมจะค่อยๆเบาตาม เมื่อคุณยอมรับโดยไม่ยอมแพ้ เส้นทางชีวิตจะค่อยๆเปิดอย่างมั่นคง และวันหนึ่งคุณจะรู้ว่า บททดสอบทั้งหมดไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มาเพื่อสร้างคุณให้แข็งแรงจากภายในอย่างแท้จริง